ค่ะบานไม่รู้โรยป่าตัวนี้นะคะ เพื่อนๆรู้จักไหมคะเป็นดอกเล็กๆสีขาวแบบนี้นะคะเราสามารถพบทั่วไปนะคะตามท้องถนนหลายๆคนคิดว่าตัวนี้เป็นหญ้าทั่วไปนั่นแหละไม่ได้มีประโยชน์อะไรแต่ในทางสายสมุนไพรนะคะหญ้าตัวนี้มีสรรพคุณค่อนข้างที่จะเลิศนิดนึงนะคะตัวนี้นะคะสรรพคุณทางยาของเขาก็คือแก้ในเรื่องของกามโรคนะคะ เป็นหนองในแก้ฤดูขาวขับปัสสาวะแก้นิ่วแก้ในเรื่องของปอดหอบหืดนะคะแต่ละส่วนของสมุนไพรนะคะก็จะมีรสยาที่แตกต่างกันออกไปอย่างเช่นตัวรากของเขานะคะจะเป็นรสเย็นในส่วนของต้นนะคะจะเป็นรสขื่นเล็กน้อยในส่วนดอกค่ะจะเป็นในลักษณะของรสสุขุมจืดเย็นค่ะวันนี้หมอยุ้ยก็จะมาแนะนำสูตรนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของแก้อาการร้อนในนะคะแล้วก็แก้พวกเสมหะหรือว่าพวกหนองนะคะโดยการใช้ตัวดอกตัวนี้นะคะดอกสีขาวตัวนี้ใช้ดอกสดนะคะประมาณหนึ่งกำมือค่ะใช้น้ำประมาณหนึ่งลิตรถึงหนึ่งลิตรครึ่งค่ะ ใช้เวลาต้มประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะจากนั้นค่ะก็นำมาทานแบบชานะคะวันละ หนึ่งถึงสาม แก้ว สามารถจิบทั้งวันได้เลยนะคะค่ะในอีกสูตรหนึ่งนะคะเป็นสูตรที่ลดน้ำตาลในเลือดนะคะเราจะใช้ในส่วนของลำต้นนะคะผสมกับตัวสะเดาดินหรือตัวลูกใต้ใบนะคะถ้าไม่มีก็สามารถตัวใช้ตัวมายาลาบก็ได้นำมาผสมกันนะคะแล้วก็ ใช้รับประทานนะคะดื่มดื่มกินวันละ หนึ่งถึงสอง แก้ว ข้อควรระวังนะคะสูตรนี้นะคะเป็นสูตรยาเย็นเนาะก็ไม่ควรทานนานเกินไปนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้เลือดมันแข็งตัวนะคะบางทีแบบการขับปัสสาวะเนี่ยมันจะขับปัสสาวะแรงเกินไปนะคะอาจจะมีผลต่อไตในการขับปัสสาวะได้สองคือสูตรนี้เป็นยาเย็นนะคะไม่เหมาะกับคนที่มีปัญหาเส้นเลือดอุดตันนะคะเลือดแข็งตัวหรือคนที่ใช้ยาวาฟารินนะคะหรือยาละลายลิ่มเลือดนะคะเพราะว่าสูตรนี้เวลากินเข้าไปเลือดมันจะแข็งตัวนะคะทำให้ร่างกายเย็นเกินไปไม่เหมาะกับคนที่เลือดเหนียวเลือดหนืดนะคะคำแนะนำนะคะสูตรนี้นะคะ ทานต่อเนื่องได้ ห้าถึงสิบ วันนะคะถ้าอาการดีขึ้นพิจารณาหยุดทานได้เลยนะคะอย่าทานนานเกินไปเนาะ